สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ เปิดฤดูกาลเกี่ยวข้าวกข15ทีมงาน แก้วสง่าจัดให้ครับ ปานเจริญการช่าง 2023 น้องบูมขับเองไหมน้อง เกี่ยวข้าวเจ้าของ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มนะคน ตัวตนของคนจริง270แรงม้าครับโบเดียว JO 8 C โบ J5 ปั๊ม23ได้กินนะสายขวา ขับตัวเดิน 12 HP ไปขับมอเตอร์โค 90 ครับใบแท็ก 80 เซนติเมตรความกว้าง โรลเลอร์ 11 ลูกครับข้างบนอีก 2 เป็น 13 มาตรฐานครับเลสทั้งคันอลูมิเนียมก็หม้อน้ำกับไฮดรอลิกอลูมิเนียมปากกว้าง 3 เมตรอุ้ม 2 ตันครึ่ง ถ้าเกี่ยวก็ไร่ละประมาณ 600 550นายหน้าเอาไป 50 คนขับเอาไป 50 super speed ครับ เจอเข้าตั้ง สายพานนั้นแฝดนะครับ แฝด โอ้ เดี๋ยวดูผลงานการเกี่ยว เกี่ยวดีครับ เสียแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะ ตรงนี้นี่ประมาณ 1% นะครับ โอ้ดูข้าวดิ สูงมากครับพี่น้อง 150 ได้ครับตรงนี้150 เซนติเมตรนะครับกข15อ๋อ ของผมจัดให้ครับ เดินเข้าหนาพี่น้อง ทำการดีครับ เครื่องยังกิ๊กเลย โอ้เต็มถังแล้วน้อง2 อุ้มมา2 อุ้มครึ่งนะ จัดจานจริงนะ เปิดฤดูการเกี่ยวของเจ้าของ ข้าวเต็มถังนะครับ จะเอาได้อีกไหม สองอุ้มก็2 อุ้มครึ่งนี่2 ตันครึ่งนะพี่น้อง โอ้ เจอปูนาครับ ฟางออกดีครับ ปูเยอะมากเลย อ่ะ ดูข้าวพี่น้องดกครับ มีข้าวลีบในงานนี้ สวยมากครับ น้องนุ่นแก้วสง่าจัดให้ครับ เก็บให้ดีหน่อย กระบอกไฮดรอลิกค้ำปาก2 กระบอกนะครับ โอ้สุดยอด ถังเชื้อเพลิงครับ เลด เขียวเขียว23พี่น้อง ตัวเดียว อ่ะเก็บตก จะมีหนูไหม โอ้ปูกับ ปูหลายพี่น้องปูนาบักหลายเลย แล้วก็หอยครับนะ โอ้ถ้าเอาถุงมาจับได้เป็นกิโลเนี่ย เอา เมื่อกี้ลืมให้ถอยหลัง โอ้ ต้องถอยเอาครับ อ่ะเก็บมุมมาเก็บโอ้ ลืมนิดนึงก็ลืมนิดนึง ก็เกี่ยวข้าวเจ้าของ เป็นการเทสว่าสายพานยังแน่นไหม ยังโอเคไหม <laughs> คนขับมีหน้าแดงเลยพี่น้อง จวดมาสายจวด เรียบร้อย มีหนูไหม โอ้ยมีแต่กระปูพี่น้อง ใส่กลับลำครับ ไปทางไหนต่อ โอ้เดี๋ยวไปเดินข้ามน้องขึ้นทางโน้น ไปแล้ว เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆ เดี๋ยวพาไปดูสายพานครับกับเครื่อง โอ้ ดูรอบนะครับนะ เรียบร้อยจะเกี่ยวต่อไหม เกี่ยวแค่ประมาณ5 ไร่ครับ เดี๋ยวดูสายพานดูเครื่องก่อน โอ้โหสวย โอ้โหอะไรเอ่ย นี่ครับสายพานนะ สายพาน8พี่น้อง ใช้แค่3 เส้นพอ 3 23นี่ครับ โอ้ยังเปรี้ยอยู่ นี่ครับเครื่องยนต์ เดี๋ยวพาดูครับเนี่ย ดูปั๊มนะ ไอ้กิน23เราดูปั๊มดีเซลครับนะปั๊มโบราณ สวยมากครับ โอ้ อะไรเนี่ย เครื่องไม่มีเยิ้มครับ ตัวเดิน12เนี่ย ของเพชรทีเนาะ ปานเจริญก็ได้รับ ไปแสดงผลการทดสอบครับ แต่ปี55นะ รถเกี่ยวข้าว1เครื่องรุ่นปานเจริญการช่าง 2055 ได้รับการทดสอบ สมรรถนะทางด้านความสูญเสีย สำหรับ ข้าว พันธุ์ปทุม 80 ปี การเพาะปลูกสูญเสีย 3% พี่น้องไม่เกิน 3% อ๋อ นี่ก็มีใบเซอร์อยู่ เดี๋ยวจะเดิน ถ่ายข้าวใส่ ดำครับ เอาไปขายดูว่าได้กี่บาท สิพ่อได้จวดบ่พี่น้อง พ่อได้จวดเนาะ ดูปากเขา โครงสร้างดูดีครับเฟรมใหญ่ ช่วงล่างใหญ่นะ ปานเจริญการช่างรับต่อซ่อมรถเกี่ยวและรถตีดินเลยพี่น้อง ปานเจริญการช่าง ข้อควรปฏิบัตินะครับ ก่อนและหลังการใช้งาน เช็คน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ ควรใช้น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์บีบลาดกับบริเวณแกน ของบูชนะครับ ก่อนใช้งาน โอ้ดีดีดีอัดจระบีด้วยพี่น้อง ก็ ปฏิบัติตามอารมณ์ไม่ทน เอา จบด้วยลิขิตฟ้าหรือจะสู้มนะคนปานเจริญการช่าง 2023 โบเดียวครับ ตัวตนของคนจริง ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ